สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ รางวัลที่1มาสู่ตระกูลเราแล้ว สาวโพสต์ดีใจ รางวัลที่1มาสู่ตระกูลเราแล้ว ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลวันที่1พฤศจิกายน 2564 รางวัลที่1รางวัลละ6ล้านบาท หมายเลข 045037 เลขหน้า3ตัว2รางวัล รางวัลละ 4,000 บาท 247458 เลขท้าย3ตัว2รางวัล รางวัลละ 4,000 บาท 331755 เลขท้าย2ตัว1รางวัล รางวัลละ 2,000 บาท 95 ล่าสุดผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้ออกมาโพสต์ภาพคนถูกรางวัลที่1ระบุข้อความว่า ดีใจหลายคัก รางวัลที่1มาถึงแล้ว รางวัลที่1มาสู่ตระกูลเราแล้ว ดีใจกับน้าสีจ้า ยินดีด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามท็อปปิก ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ